แดง แต่เขาไม่มีเครื่องสำอางเครื่องสำอางก็อยู่เขาหมดเลย
ปิงหน่อยๆเด้อ
ไอ้มิวไอ้ลองเฝ้าเขา
ตีเจียนเด้อ
เธอมันมาหาเขาอีกแล้วอ่ะ ข้างหลัง
แยกแยกทาง
มันมาหาเขาเอ้าแล้วมันต้องเป็นกูอีกแล้ว แล้วทำไมเป็นกูอีกแล้ว อุ้ย
มาหาเขาละ
มัน
มันตีชิ่งมันตีชิ่ง
มามาชิ่งมา
ไม่เลย
เฮ้ยใครอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยไอ้พับใส่กู
พี่อยู่หน้าโรงเรียน
ไอ้เพื่อน
ไอ้เพื่อนพับไม้ใส่เฉย
เขาซ่อมเครื่องที่อยู่คนเดียว ให้กูได้แต้มบ้างไอ้เหี้ยเอ็งขึ้นมาเขาหน่อย
เจอโลตัสอยู่ ไม่รู้เพื่อนอยู่ไหน
มันตกใจมันพับเครื่องพับไม้ใส่
ว่าแล้วมันไล่ยาว มิชิ่ง
อ๋อรู้แล้วแต่เขาอยากให้เธอมาหา แล้วมันไม่ได้หรือยังไง เอ้ยมันอยู่แถวนี้ อย่าขึ้นมานะไอ้ควาย
อยู่แถวพี่เองเนาะ
น้องติดตามบอดเลยมองไม่เห็น
ไม่ก็
อืมได้
โดนตีหนึ่งทีโอเค ตีผู้ไม้ตึงๆเพื่อน
พี่ต้นอยู่ไหนอ่ะ
อยู่หน้าโรงเรียน
นั่นตรงนี้คือตรงไหนวะเธอ
โอ้ย ถ้ามึงจะ
มองไม่เห็นจริงนั่นอยู่ข้างล่างเขา
มึงจะ เข้าไปในบ้านทำไม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเครื่องนึงเสร็จแล้วเครื่องนึงเสร็จแล้วเครื่องนึง
มึงโอ้ กูเลยยังชอบเพื่อนเลยมึงปีนขึ้นไปทำไมเนี่ย
อุ้ย ลงมาพอดี แล้วมาเขาแล้วไอ้มิวช่วยกันด้วยไอ้มิวไอ้มิวอยู่ไหนไอ้มิวช่วยด้วยไอ้มิวช่วยกันด้วยไอ้มิวช่วยกันด้วย เอ้ย
อยู่ข้างนอกกูก็ได้ช่วยแล้วเนี่ย
ไอ้มิว ไอ้ ไอ้มิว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  ทำไมเองทำไมเองไม่ช่วยเขาทำไมเองไม่ช่วยเขา
มึงจะลงมาทำไมอีกไอ้นี่โอ้โห
มันตีมัน เขาเห็นแล้วเขาเห็นเห็นเพื่อนอยู่ตรงนี้แล้วต้องเขาเพิ่งล้มแล้วเขาเห็น พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นเพื่อนอยู่นี่
มันไล่พี่อยู่
ไม่ใช่มันจะเน่าตายแล้วเหรอเนี่ย
เรื่องมันอะ
ไปไปคบเพื่อนก่อน
ไปนะ
มิวช่วยให้หมดเลยนะ
เป็นไร
มันไล่พี่อยู่
ทำไมเขาไม่มีเสียงเพลงเลยวะ
นะ
เอาเรื่องนั้น
มิวมิวมิวคบเขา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 เดี๋ยวนี้
อยู่
มิว มิว
เอาแล้วไล่กู
เอาละ
จิ้ม จิ้มละ
ที่มันมาหา
ไม่จิ้ม
เอ้ยตรงนี้มีนี่นี่ใครมีโทเทมวะ เดี๋ยว
เทมอะไรเทมไฟไหมอ่ะ
มีตัวเองไม่ได้เหรอ ใช่โทเทมไฟเราอะสีฟ้าฟ้านี่
โตเทมพรนะนะ
เออ
จิ้ม
เอามันไอ้นี่ไปแล้วมันมันถอนไปแล้วไม่ได้ถอนนี่หว่า ไม่กูอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
เอ่อหาจุดเด่น จุดเด่นคืออะไรเอ่ย
บ้านฟ้านะ
ฝาก อยู่กับพี่
แล้วก็ทำตรงนี้มันทำอะไรได้ มันฮิวเร็วเหรอ
เฮ้ยทำไมมันเดินเร็วอ่ะ
อืม
คือปั่นอยู่หน้าบ้าน บ้านใหญ่
เดินเร็วมันก็เปเลย
ออม ออมปั่นอยู่ บ้านเล็ก ปั่นอยู่คนเดียว
บ้านเล็ก บ้านเล็กคือทางไหน <laughs> พี่อยู่หลังโรงเรียน
ไม่รู้ ไม่รู้
ยังได้
มิวอยู่ข้างใต้ปะ
เข้าไปหาเองไหม
ไม่ต้องมาอีกแบบปั่นอยู่นั่น
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
โอ้ย อยู่พี่อะไรมันอยู่กับออมเปล่าเนี่ย
อยู่กับพี่ วิ่งไล่พี่อยู่นี่
พี่จูไป
อยู่ข้างบนข้างล่าง Nope. ต้องอยู่ข้างบนข้างล่าง
พี่อยู่พี่เล่นอยู่พี่เล่นอยู่
มิวมิวมา
ไปปั่นแล้วล้มแล้ว มันเป็นเดินแปลกๆเว้ย
ว้าย มิว
ออมอยู่ไหนวะ
อยู่บนเครื่องที่ระเบิดเมื่อกี้
มันอยู่กับพี่อยู่ไปปั่นเลย
เห็นแล้ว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 
อ้าว
นั่น
ไปเร็วลง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พร้อมกลับไปปั่นเลยก็ได้ มันอยู่กับมิวไหมโอเค
ไม่ไม่มัน
อยู่อยู่อุ้มแล้ว
พร้อมกลับไปปั่นเครื่องเดิมเลย
อันนี้ใครวะ เครื่องเดิมกูอยู่ไหนนี่
มันไปทาง ใครมาซ้ำเครื่องกันวะ
โอ้ยอีเป็ดนี่มึง เอามาทำไม
มันอยู่กับมิวไหม
ไม่ไม่ไม่ไปแล้ว
อยู่ทางไหนอะ
เอาทำไมเพื่อน เหมือนค้างเลย อ๋อเรียบร้อย
โอ้ไปไหนมั่ง
เพื่อนออก
ดีละ มันออกมาจาก
บอท
เออบอดบอดวิ่งมาช่วยมิวแล้ว
โอเค
นี่ไง
กลับมา
เขาอยู่เครื่องเองเนี่ย
กลับมา กูก็ล้ม ยัง อยู่กับมิว โอ้มันเก็บบัตรลัดแบบต้น
นะก็จะ
ก็แตก
ปล่อยไปปล่อยไปก่อน เราต้องใช้บอทแล้วตอนนี้
มองหน้าจอก็ทำไง
มิวบอทมันอยู่ไหน
เขาโลก
บอทอยู่กับข้างๆมิวเนี่ยวิ่งมาช่วยมิวแล้ว
โอเค ออมออมออมมิวหน่อย
อุ้ยตกใจหมด อุ้ยตกใจหมด
บอทอยู่กับมิว killer ก็อยู่กับมิว และ killer เห็นบอทไปแล้วมันก็วิ่งตามบอทไปแล้วด้วย
มันบอดวิ่งมาหากูเปล่าวะ
ออมปั่นไปปั่นไป
โอ้ยไม่โดน มันตามบอทอยู่
มิววิ่ง
ทำไมปั่นเร็ว
มิววิ่งไปปั่นกับไอออมไปเดี๋ยวพี่ไปช่วย จะให้บอทมันวิ่ง
เออไอมิวไม่รู้เรื่อง
โอเค
ไอมิวไม่รู้เรื่อง
แล้วแล้ว
แต่มันมันน่าจะกดหามิว
ไปเลยไปเลย
เอาได้ปั่นดิ
พี่ พี่ได้บอทมันวิ่ง
ไอมิวเร็ว
เอ้ย เดี๋ยวมันมา
ๆรู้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  ฮิวไอ้ฮานี่ฮิวเก้าก่อนฮิวฮิวก่อน
มัน มันมันมาหาพี่มาหาพี่มาหาพี่
โอเค
รอให้แป๊บนึง
ตามมาตามมา
รอให้รอให้
เออหาก่อนหาเครื่องก่อน
โอเคมาละมาละ
ไม่อยากได้ perk ตัวนี้มากเลยอะที่เปิด
เสร็จแล้ว
พี่จะให้มัน
บ้านเล็กนี่เธอบ้านเล็กนี่เขายังปั่นไม่เสร็จเนี่ยเนี่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เออ
ยังไม่เสร็จไอ้อ้วน
ปั่นไปเด้อปั่นไปเด้
ใช่เหรอ
นี่
อ
อ๋อยังไม่เสร็จ แล้วทำไมไฟติด
มันมีไฟอยู่แล้ว
โอเคปั่นอยู่บ้านเล็กเด้อ
ปั่นไปปั่นไป
ไอ้มิวไม่รู้เรื่อง
ผมแบบ
อุ้ยอุ้ยเขาเกือบเขาเกือบทำเครื่องระเบิดเมื่อกี้เธอ
ปั่นไปเลยอย่าให้บอทมาช่วย
โอเค
ถ้ามันไม่เจอบอทก่อนนะ
มาไหม
มันเจอบอทเจอบอท
เขามีเขามีเขามีตันตู้นะ
ไม่ปั่นมันเสร็จไปช่วย
ใส่เสร็จละ
มาช่วยพี่คนหนึ่ง มันไล่บอทอยู่
ไอ้มิวฟาร์มคนเดียวเลยเขาไม่ได้ฟาร์มเลย
ไปลุมไปลุมเครื่องอะ ฮิวหน่อยจ้า ฮิวหน่อยจ้า ฮิวหน่อยจ้า
<laughs>
เดี๋ยวมันจะชิ่งนะตอนนี้ เราไม่เจ็บสามคน
อืมประตูอยู่นั่นไปชิงซะเอาไปเปิดเอง
มันจะไปเจอใครก่อน
หรือว่ามันมาหากูวะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เกมแรกที่กูรอดพระเจ้า ประตูอยู่หลังอันนี้นะ ที่วิ่งมาทางบ้านเล็กเมื่อกี้เห็นไหมไหม
ต้น
อันนี้บอทเพราะฉะนั้นเราปล่อยตายได้
ไปมันไปมันไปมันไป
แล้วกูไปแค่นั้น
พี่ออกประตูนะ
โอเค
ออกอย่าง
ยังยัง
ที่ต้นใหม่
อยู่ อยู่ประตูที่กำลังจะเปิด
อ๋อ อ๋อบัง อ๋อบังให้หน่อย ไปเลยแค่นั้น
โอเค
เฮ้ยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นได้ไง
เฮ้ยตายแรกที่รอดเว้ยเฮ้ย
<laughs>
มาแล้วจ้า
อะไรเท่าไหร่อ่ะ
ยอมเหรอ
ได้สองหมื่นเหรอ
สองหมื่น
เฮ้ยได้ไงวะไม่ใช่เรื่องจริง เออฝันอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
ไม่ได้ปั่นเลยจ้า